ก่อนชมรายการ Reset ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก CBNThailand นะครับ
ตอนอายุประมาณ 7-8 ขวบค่ะ คุณลุงผู้ชายเข้ามากอดด้านหลัง แล้วก็ลูบคลำตามร่างกายของเรา และหลังจากนั้นก็เกิดความหวาดระแวงในชีวิตตลอด คำพูดหนึ่งที่แม่พูดเสมอก็คือ เป็นเพราะมึงนั่นแหละชีวิตกูเลยเป็นแบบนี้ ไม่รู้นึกยังไงก็ทนไม่ได้จริงๆก็เลยสวนใครเป็นคนทำให้แม่เป็นแบบนี้แม่ทำชีวิตตัวเองทั้งนั้นแม่ก็ถอดรองเท้าตบอย่างแรง ใกล้จะจบม.3 พ่อเลี้ยงก็ลวนลามก็เลยคิดว่า บ้านเป็นนรก อยากจะไปจากที่นี้จริงๆเราคิดว่าถ้ามีใครสักคนที่เราออกจากนรกนี้ได้ น่าจะดีกว่า สวัสดีค่ะชื่อพรพัสนันท์ วานิชวิทนุกูลชร ชื่อเล่นชื่อนันค่ะชีวิตในวัยเด็กของนันก็คือในช่วงในวัย เด็กของนันน่ะนันเกิดจากหญิงชายที่รักกันแล้ว ก็มีความผิดพลาดเพราะว่าทั้งสองคนเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นคุณแม่วัยใสนันเองถูกเลี้ยงมาด้วย โดยคุณตาและคุณยาย แล้วก็ คุณน้าคือน้าผู้ชายค่ะ ก็รู้สึกว่า ชีวิตในตอนนั้น ก็ไม่ ได้เป็นอย่างที่เด็กคนอื่นเขาเป็นกัน ความฝันในวัยเด็กเหรอครับก็ แค่คิดว่าถ้ามีพ่อแม่อยู่ด้วยเราน่าจะดีคงจะดีสำหรับชีวิตเรา แล้วก็มาในช่วงหนึ่งที่ตอนอายุประมาณ 7-8 ขวบค่ะน้าชายเนี่ย ก็ทำอนาจารกับเราโดยการที่มาลูบคลำตัวเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็มาถึงจนประมาณ 7-8-9 ขวบก็คุณป้าเนี่ย ก็มีแฟนแล้วที่สุดเขาก็แต่งงานแล้วก็มาเป็นคุณลุงในบ้านก็เข้ามาอยู่ด้วย วันหนึ่งมีเหตุการณ์ที่นัน ไม่คาดฝันมาก่อนที่มันเกิดขึ้นก็คือนันนอนหลับกลางวันนอนกลางวัน คุณลุงผู้ชายเข้ามากอดด้านหลัง แล้วก็ลูบคลำตามร่างกายของเราแล้วก็รู้สึกว่าเรากลัวมากตอนนั้นเราก็โดดสุดชีวิตกับจับของสงวนแล้วก็ลุกขึ้นแบบ น่ากลัวมากในตอนนั้น และหลังจากนั้นก็เกิดความหวาดระแวงในชีวิตตลอดพอได้ยินแค่ได้ยินเสียงลุงแค่นั้น <laughs> รู้สึกโอ้กลัวมาก ก็เลยรู้สึกหวาดระแวง จนมาถึงตอนที่อายุ12ตอนนั้นก็จะจบประถมเพื่อที่จะเรียนต่อมัธยม ตายายก็ไม่มีเงินก็รู้สึกว่าเราคงไม่ได้เรียนเหมือนเพื่อนแล้วแหละแต่มันเป็นช่วงเวลาที่แม่ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาอยู่บ้านเดียวกันกับที่ตายายอยู่ เขาก็มาพร้อมกับ ลูกน้อยแล้วก็สามีครอบครัวใหม่ของเขาเราคิดอย่างเดียวโอ้ดีใจมากตอนนั้นโอ้แม่มาอยู่ด้วยแล้ว เราจะได้เรียนหนังสือแล้วเราจะมีคนที่คอยปกป้องดูแลเรา แต่ว่าก็เรียนแบบขาดแคลนมีเงินไปเรียนบ้างไม่ไปบ้าง แม่ก็กลับมาอยู่บ้านก็ติดการพนันอย่างหนักมากหนักมากจนแบบเล่นไม่กลับบ้านเลยเรียกว่าเป็นผีพนันได้เลยจากนั้นนั่นก็ใช้ชีวิตต้องดูแลน้องด้วยตายายก็แก่บางบอลก็ต้องเอาน้องไปโรงเรียนด้วยพอสักพักใหญ่ๆก็ม.ก็ใกล้จะจบม.3 ก็รู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรดีเลย มีวันหนึ่งที่ต้องไป ตามแม่กลางดึก แม่เล่นการพนันอยู่ที่บ่อนแล้วก็เขาก็โมโหแล้วเขาก็คำพูดหนึ่งที่แม่พูดเสมอก็คือ เป็นเพราะมึงนั่นแหละชีวิตกูเลยเป็นแบบนี้ ก็ทนไม่ได้จริงๆก็เลยสวนใครเป็นคนทำให้แม่เป็นแบบนี้แม่ทำชีวิตตัวเองทั้งนั้น แม่ก็ถอดรองเท้าตบอย่างแรง อันนั้นรู้สึก หน้าชาไปขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตมันไม่มีอะไรดีขึ้น จน ใกล้จะจบม.3 คือจะต้องไปต่อม.4 แล้วแหละ แล้วก็ พ่อเลี้ยง ก็ลวนลาม มันรู้สึกกลัว ก็เลยคิดว่า บ้านเป็นนรก จะไปจากที่นี้จริงๆ หลังจากนั้นก็ หนีออกจากบ้านจริงๆแล้วก็ เดินทางผิดด้วยไปคบกับแฟนคือถ้าเราคิดว่าถ้ามีใครสักคนที่เราออกจากนรกนี้ได้ น่าจะดีกว่า แค่นั้นก็ตัดสินใจพลาด แล้วก็ <laughs> มีลูกตอนอายุ18นรกหลุมใหม่ที่ใหญ่กว่าก็เข้ามาจริงๆก็ ไม่มีอะไรดีขึ้น จนกระทั่งมาลูกจนอายุ3 ขวบ พ่อของลูกก็ไม่ทำการทำงานอะไรแต่นั่นเป็นคนที่แบบจะต้องดิ้นรน พอเห็นลูก จะต้องเรียนหนังสือจะต้องกินต้องใช้ไม่มีก็เลยตัดสินใจเข้ากรุงเทพเอาลูกไปทิ้งไว้ให้บ้านปู่บ้านย่าเลี้ยง แล้วก็พยายามหางานทำ ก็ได้ไปทำงานที่หนึ่งในกรุงเทพแล้ววันนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง คือวันนั้นนันเดินไปที่ไปโทรศัพท์สมัยก่อนจะเป็นตู้โทรศัพท์ก็ไปเดินไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็เข้าแถวโทรศัพท์ปกติเลยก็ไป หยอดจะบอกที่ทำงานว่าวันนี้ไม่เข้านะจะกลับบ้านเลย พี่คนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเรา เขาก็มาชวนคุยเขาบอกว่าเนี่ย มีงานให้ทำนะมีงานดีด้วยไปญี่ปุ่นนะแล้วก็เป็นงานเสิร์ฟเองงานสบายได้เงิน เดือนดีด้วยแหละเดือนละตั้งหมื่นเลยนะแล้วก็แค่ได้ยินคำว่าหมื่นหูนี่ผึ่งเลย <laughs> ก็เลย ตัดสินใจไปเขาให้ทำอะไรก็ทำพอไปเสร็จปุ๊บไปถึงญี่ปุ่นมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย พอไปถึงปุ๊บ จำได้ว่าไปแล้วเขาพาไปอพาร์ตเมนต์เล็กๆแล้วก็ไปเจอผู้หญิงไทยนอนกองกันเต็มเลยแล้ววันนั้นก็แบบเราไปถึงเราก็อยากเข้าห้องน้ำก็ไปเข้าห้องน้ำก็ไปเห็นเสื้อผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยตากอยู่ในห้องน้ำเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเด็กเสิร์ฟต้องใส่ชุดแบบนี้เลยเหรอเราก็กลับเราก็ยังไม่พูดอะไรเพราะว่าเขาอยู่กันเยอะนะเราก็เลยเงียบจนถึงกลับมาที่พักก็บอกคุณป้าที่พาไปอะค่ะ บอกว่าทำไม่ได้ทำงานนี้ไม่ได้ถ้างานนี้ต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้เราใส่ไม่เป็นแล้วเขาก็ตอนที่ไปถึงเข้าญี่ปุ่นจริงๆอ่ะเขายึดพาสปอร์ตนั้นไปไว้ละเขาเก็บพาสปอร์ตนั้นไปแล้วแหละก็ไม่ได้สนใจไม่ได้นี่ก็คิดแต่ว่าเราจะไปทำงานทำหาเงินอะไรเงี้ยพอบอกว่าทำไม่ได้ เขาก็บอก ได้ถ้าจะกลับก็ได้นะเขาก็พูดนิ่มมากเลยได้กลับก็ได้ แต่ว่าต้องเซ็นสัญญา ใช้หนี้ 200,000 นะ แล้วต้องใช้หนี้ทันทีเมื่อถึงกลับถึงเมืองไทย เรารู้สึกว่าโห อะไรเนี่ยจะมาหาเงินกับต้องมาเป็นหนี้เหรอเขาก็พูดยกเหตุผลหลายอย่างว่านี่คนอื่นเขาก็มากันเธอมาถึงนี่แล้วเธอทำไมจะไม่ยอมทำนู่นนี่นั่นแล้วก็เลย ทำก็ทำก็เลยยอมอยู่ อีกวันหนึ่งเขาก็พาไปเจอ ชายชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นคนแก่ใจดีท่าทางใจดีแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เขาก็พาไป แล้วคุณป้านั้นก็กลับเมืองไทยเลยก็ไม่เจอกันอีกเลยตั้งแต่นั้นมาก็พา ไปที่หนึ่งแล้วก็มีผู้หญิงไทย2 คนอยู่ที่นั่น เสร็จแล้วพอไปเจอพี่เขา ก็น่ารักก็คุยกับเราแล้วก็ถามว่าเรายังไงมาคุยเรื่องที่ว่าการทำงานนะเราก็ตกใจมากเขาว่าต้องไปทำแบบนี้แบบนี้เขาก็สอนเรา ซึ่งเราไม่เคยทำเราก็ตกใจมากเฮ้ยต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ ก็เลยแค่ ทำไม่ได้พี่หนูทำไม่ได้ก็บอกเขา เสร็จแล้วพี่ก็บอกว่ามีพี่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาเลยบอกว่า ทำไม่ได้ อย่าคิดหนีนะ ถ้าหนีอ่ะ หนีรอดหนีได้ ก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าโชคร้ายหนีไม่รอดล่ะ อาจจะต้องถูกลงเรือนะ แล้วก็ลงเรือมันคืออะไรเราก็ไม่รู้เขาก็บอกลงเรือก็ ถ้าโชคร้ายไปกว่านั้นก็คือไม่มีโอกาสขึ้นมาละนั่นหมายถึงความตายเนาะ ก็เลยกลัว พอกลัวปั๊บเอ๊ะ จะไปยังไงต่อ จากนั้นเดือนหนึ่งอยู่ที่นั่น ก็ยังไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไร เขาก็ ถึงได้รู้ในตอนนั้นว่าเขาเอาเราไปขายต่อแล้วก็ขายอีกต่อ พอไปขาย ที่อีกที่หนึ่ง ก็ได้ทำงาน ก็ในช่วงที่ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง เขาก็เอาเราไปอยู่รวมกับผู้หญิง 7-8 คนแล้วเรารู้สึกว่า เราถูกหลอกแน่แล้วตอนนั้นก็เลย เอาวะไหนๆก็มาถึงนี้แล้วทำก็ทำเงินก็อยากได้กลัวตายก็กลัวก็เลยอ่ะไหนๆก็ทำมันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ ก็ต้องยอมแต่ว่าช่วงแรกก็ยาก ยากมากๆที่จะไปใช้เวลากับผู้ชายซึ่งเราไม่รู้จัก แล้วมีความสัมพันธ์กันแบบไม่ได้มีใครอยากจะทำแบบนั้น แต่ว่ามีพี่มีเพื่อนที่อยู่ในนั้นอ่ะเขาก็พูดให้ฟังว่าถ้ากินยาอันนี้นะ แล้วมันจะช่วยให้เราไม่ต้อง กังวลแบบมันเหมือนเขาเรียกว่าเหล้าแห้งอ่ะเขาบอกแล้วก็กินกับบอลก็คือยาแก้ไอทำอย่างนั้นเกือบ 3-4 เดือนเงินที่ได้พิเศษมาก็เอาไปซื้อยาเหล่านี้ ก็รู้สึกว่าชีวิตเราจะทำอย่างนี้ไปจนตายหรอมันไม่ได้แล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจ หยุด แล้วก็พูดกับซาโจหรือที่เขาเรียกว่าผู้จัดการบอกเขาว่า ถ้ามีลูกค้ากลางวันแขกกลางวันเนี่ยฉันจะไปฉันไปได้ ฉันสามารถทำได้เขาก็เลย ตอนนั้นซาโจก็มาทำงานเขาก็รับโทรศัพท์กลางวันพอมีลูกค้าแล้วก็ให้เราไปเพราะคนอื่นเขาไม่ตื่นกันเราก็คิดว่าถ้าไปกลางวันเนี่ย ดีที่สุดคือแขกไม่เมาแล้วเราก็คุยกับเขาได้แล้วก็ สามารถเรียนรู้ภาษาได้ด้วยในช่วงนั้นก็หยุดยาเลยไม่ใช้ยาพวกนั้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะก็เป็นคนที่ทำงานแล้วแบบตั้งใจทำงาน ในเมื่อทำแล้วมันต้องเต็มที่กับมันแล้วให้มันจบๆก็ทำจน8 เดือนใช้หนี้ หมด ช่วงนั้นรู้สึกว่าโอ้สบายแล้วได้พาสปอร์ตคืนละ ที่เขาเอาพาสปอร์ตเราไปเราได้คืนแล้วฉันอิสระแล้วแป๊บเดียวไม่นานเท่าไหร่ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาที่บ้านหลังนั้นเข้ามาในช่วงกลางวันพอดีบังเอิญมันก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละเราไม่อยู่คือตอนที่กลับมาน่ะก็เห็นที่เหตุการณ์ที่ตอนที่เขาเข้าไปเพราะว่าช่วงนั้นเป็นเวลากลางวันแล้วก็ลงแท็กซี่เสร็จปุ๊บ ก็มายืนอยู่ตรงไอ้ร้านซักผ้าก็มองเห็นก็ไปที่บ้านเอ๊ะมันจะมีคนเดินเข้าบ้านเต็มไปหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เขาเข้าไปหมดแล้วเราก็เดินตามเข้าไปก็เห็นรองเท้าจอดอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์เต็มไปหมดเลยก็เลยเฮ้ยอะไรอะตกใจมากวิ่งเข้าไปมุดอยู่ในหลังอพาร์ตเมนต์ญี่ปุ่นจะมีถังแก๊สตั้งเรียงกันเป็นแถวเลยก็ไปแอบอยู่ใต้นั้น โหนานมากหนาวก็หนาวหิวก็หิวปวดฉี่ก็ปวดสารพัดอยู่ตรงนั้นอารมณ์นั้นกลัวมากถ้าออกมาโดนจับจะทำยังไงออกไปมันจะเกิดอะไรบ้าง อยู่ตรงนั้นโอ้ประมาณ ถึง 3 ทุ่มค่ะถนนเงียบหมดเลยเดินก็ค่อยๆย่องออกเลาะออกมุดมาจาก <laughs> ช่องที่ถังแก๊สนั้นออกมาแล้วมันมีหน้าต่างอยู่ช่องนึงก็คือเรารู้ว่ามันปิดไม่ได้ก็ไปเปิดหน้าต่างที่มันล็อกไม่ได้ที่เรานอนอยู่เปิดเข้าไปได้เสื้อหนังตัวนึงแล้วก็ได้เสื้อมา 2-3 ชุดกับกระเป๋าเป้แค่นั้นแล้วก็พาสปอร์ตของเราทิ้งไม่ได้ก็เก็บมาด้วยแล้วก็ ออกจากบ้านหลังนั้นไปเลยไปแล้วก็จะไปหาเพื่อนพี่ที่รู้จักกันเขาทำร้านอาหารไทยเขาก็ ไปหาเขาที่บ้านเขาไม่ให้เข้าบ้าน <laughs> เขาก็กลัวเหมือนกันว่าตำรวจจะไปจับเขาเพราะเขาก็หนีวีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหนีไปไกลมาก อีกเมืองนึงเลยไปรู้จักพี่ที่นั่นแล้วเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีแบบนี้แบบนี้นะมีงานอย่างนี้นะ มาที่นี่เลือกงานไม่ได้หรอกทำไปเถอะเราก็โอ้ไปก็ไป ก็ไป เสร็จแล้วก็ไปเห็นสภาพที่ทำงานก็คือเป็นซ่องดีๆนี่เอง แต่ว่า เราหนีไม่ได้แล้วเงินก็ไม่มีซื้อตั๋วกลับบ้านก็ไม่ได้ถึงแม้จะมีพี่น้องพี่ที่รู้จักหรือคนไทยอยู่ที่นั่นก็ไม่สามารถช่วยเราได้ ก็เลยอ่ะทำก็ทำ ก็ทำอยู่ที่นั่น โหนาน แล้วก็ได้เงินเยอะมากเพราะว่าเราไม่ต้องแบ่งใครไม่ต้องใช้หนี้ ก็ได้เงินเยอะก็ส่งกลับบ้านทั้งหมดและเหลือติดตัวไว้นิดหน่อยเพื่อที่จะมีเงินเพื่อที่จะถ้าถูกจับเราจะได้มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเลยไม่ต้องติดคุกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดแบบนั้นก็ส่งให้แม่จนหมดพอแล้วมั้งแล้วก็เก็บเพื่อตัวเองบ้างแล้วกลับดีกว่าไม่ได้อยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็อยากมาเริ่มต้นใหม่ พอกลับมาที่บ้าน <laughs> ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่ฝันเลยสิ่งที่เคยคุยกับแม่บางทีเสียเงินค่าโทรศัพท์โทรกลับบ้านเนี่ยใช้เงินเยอะมาก พอหลังจากนั้น ทำให้รู้สึกว่า กลับมาตอนนั้นไม่เหลืออะไรเลย แม่ติดการพนันอีกครั้ง ชีวิตตอนนั้นแบบไม่ไหวแล้ว ออกจากชีวิตแม่เถอะ ก็เลยเดินออกมา แล้วมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่กลับจากญี่ปุ่น ก็เลยเอาไปซื้อบ้านใหม่ แล้วก็พาน้องพาลูกมาอยู่ด้วย หลังจากนั้นก็ ใช้ชีวิต ที่บ้านหลังใหม่กับน้องกับลูกเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แล้วเงินก็หมดไป เงินก็ไม่ได้ถึงหมดทั้งหมดนะคะแต่มันก็ยังมีเหลืออยู่บ้าง ก็เลย กลับไปที่เดิมดีกว่า ก็ ใช้เงินที่เหลืออยู่ ก็เลยตัดสินใจเอาน้องไปฝากบ้านน้าเอาลูกกลับไปบ้านย่าเหมือนเดิม แล้วก็ เดินทางกลับไปประเทศญี่ปุ่นไปที่เดิมซ่องอันเดิม ทำงานเหมือนเดิม ก็ในช่วงนั้นก็ ตัดสินใจกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งไปที่เดิม ทำเหมือนเดิม ไปทำได้เพียง9 เดือน ก็ มีปัญหาเกิดขึ้นอีกแหละเพราะว่าที่บ้านเนี่ย น้องก็ไม่ยอมไปโรงเรียน น้าก็ ขอยืมเงินเพิ่มอีก แต่ครั้งนี้ยืมเยอะมากก็เลยรู้สึกว่า ไม่ละ กลับดีกว่า พอกลับมา ที่บ้านแล้วก็ รับน้องรับลูกมาอยู่ด้วยกัน และนั้นก็ตัดสินใจผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคิดว่าการมีครอบครัวมันจะดีขึ้น ก็เลย อยู่กินกับทนาย คิดว่าเขาจะดูแลและปกป้องเราได้ ในช่วงแรกๆ ก็ดี เรามีลูกกับเขาตอนที่ท้องเขาก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้เราสักเท่าไหร่พอสักพักหนึ่งลูกคลอดออกมา ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราวาดฝันครอบครัวสวยหรูแล้วก็มีลูกมีพ่อมีแม่ครบ แต่กลายเป็นว่า เขารักเราเพราะแค่เรามีเงิน แล้วก็ ดูถูกเรา เพราะการอยู่ด้วยกันเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็เล่าเรื่องราวให้เขาฟังเราเคยทำแบบนี้แบบนี้เราไปที่นี่ที่นั่นมาอะไร เขาก็เลย ดูถูกเราตลอด แล้วก็หาเรื่องที่จะ กินเหล้านอกบ้านเที่ยวผู้หญิงกลางคืนคาราโอเกะอะไรของเขาประมาณนั้น พอลูกได้สักประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 ขวบ ทุกอย่าง มันพังอีกแล้วก็คือเข้ามาอยู่ในวงจรอุบาทคือเลิกลากัน ไม่ได้มีอะไรเหลือเลยทุกอย่าง เริ่มต้นใหม่หมดเป็นศูนย์ตอนนั้นแย่มาก คิดว่าเอาชีวิตไม่รอดแล้ว ก็เลย เข้าหาศาสนา ตัดสินใจไปบวชเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย ไม่ไหวแล้ว งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มี ข้าวจะกินก็ไม่มี ไม่รู้จะบอกใครพูดกับใครก็ไม่ได้ เพราะว่าเราปิดบังตัวเองมาตลอด พอโกนหัวบวชชีจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ศาสนาก็คิดว่าศาสนาช่วยอะไรเราไม่ได้ ก็เลยพอเถอะ ออกมาสู่ความจริงโลกภายนอกเพื่อที่จะใช้ชีวิต จริงๆ ก่อนหน้านั้นมันก็ไม่เคยบอกใครอยู่แล้วว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรพบเพื่อนก็น้อย แทบไม่มีเพื่อนเลย ก็เลย ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเหมือนกัน มันก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงาน ของบริษัทขายตรงบริษัทหนึ่ง ก็มันเป็นอะไรที่ลงทุนน้อยนะก็เลยทำก็ทำพอทำเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้ไปขยายงานที่จังหวัดหนองคายภาคอีสานทั้งภาคเลยก็ไปเริ่มต้นที่จังหวัดหนองคายแล้วก็พอดีว่า มีพ่อที่เรานับถือเขาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็แวะไปหาท่าน วันนั้นจำได้ค่ะปี 2015 ก็เลย ไปที่เยี่ยมเขาแล้วก็จริงๆในใจก็นึกแหละว่าจะเอามาเป็นสาวก ขายตรง <laughs> แต่พอไปแล้วเขาบอกว่า มาเจอที่นี่นะที่คริสตจักรชื่อนี้ชื่อนี้นะ ออกจากหนองคายตั้งแต่ ตี 3วันที่27กันยาพอไปมันตรงกับวันอาทิตย์พอดีเขาก็เลยนัดให้เจอที่คริสตจักรก็เลยไปถึงที่ขอนแก่นประมาณ 7-8 โมงค่ะคนก็ยังไม่มีใครมาสักแป๊บหนึ่งก็มีคนเริ่มทยอยมา 8 โมงกว่า 9 โมงก็มีคนมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเขาก็มองเราแปลกๆคือใครอ่ะมานั่งทำอะไรประมาณเนี้ยสักแป๊บหนึ่งพ่อก็มาเขาก็มาก็เป็นยังไงลูกสาวนู่นนี่นะเขาก็แนะนำเนี่ยลูกสาวนะอะไรประมาณนี้เขาก็ คุยแป๊บเดียวเขาบอกเนี่ยห้องตรงนี้นะหนูไปเรียนตรงนี้นะเข้าไปฟังเรื่องราวฟังก่อนลูกไปดูเถอะไปฟังเอาเอง เขาก็แยกให้ไปอยู่อีกห้องหนึ่ง ก็อาจารย์ที่สอน ก็พูดถึงเรื่องราวของพระเยซู ก่อนหน้านั้นนันเคยได้ยินชื่อพระเยซูแต่ว่าไม่เคยรู้เรื่องราวว่ามันเขาเป็นมายังไงประวัติอะไรยังไงแต่วันนั้นที่เข้าไปในห้องนั้นมีคนเข้าไปประมาณ12คนเห็นจะได้แล้วก็เขาก็พูดแล้วเขาก็พูดให้เห็นภาพตอนที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน เราก็รู้สึก ได้สัมผัสถึงความรัก พอฟังเรื่องราวแล้วรู้สึกสงสาร แล้วก็รู้สึก มันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ ที่จะตายเพื่อคนอื่น แล้วเราก็ฟังเรื่องราวแล้วก็ฟังแล้วก็อินไปกับเขา แล้วก็ จนแบบพอรู้สึกว่าความรักของพระเจ้าเข้ามาสัมผัสในใจเรา แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็ อาจารย์ที่พูดที่สอนอยู่ตรงนั้นเขาก็บอกว่า พระเจ้าก็เหมือนคลื่นมือถือ หรือคลื่นวิทยุ ซึ่งเรามองไม่เห็น แต่เชื่อว่ามีอยู่จริง จากนั้นเขาก็ให้ย้ายจากห้องเล็กๆที่10กว่าคนออกมาอยู่รวมห้องใหญ่ พอนั้นมาถึงห้องใหญ่ ก็อาจารย์ที่พูดบนเวทีเขาก็ใกล้จะจบแล้วแหละเขาก็เลยถามขึ้นว่า มีใครที่ต้องการรับพระเจ้าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเองก็ ลุกขึ้นรับเชื่อโดยที่ไม่ต้องใครมาบอกว่ารับสิเชื่อสิไม่ต้องมีใครมาบอกเพราะเราได้ยินเรื่องราวเรารู้สึกว่าก็เขาเสียสละขนาดนั้นเนาะก็ลองเชื่อเขาหน่อยก็ได้ในตอนนั้นขณะเวลานั้นก็คิดในใจตัวเองว่าถ้าพระเจ้ามีจริงก็แค่เชื่อเอง แต่ถ้าไม่มี ก็ไม่ได้เสียอะไรนี่ แล้วก็รู้สึกที่ขณะที่อาจารย์อธิษฐานนั้นน่ะ เรารู้สึกได้ถึงเราเดินไปที่แห่งหนึ่งเราเข้าไปที่แห่งหนึ่งซึ่งที่เราไม่เคยไป มาก่อนเลยแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราก็เข้าไปได้ด้วยเหรอคนอย่างเราเข้าไปได้ด้วยเหรอถามตัวเองแบบนี้ และใน ขณะเวลานั้นเรารู้สึกเหมือนกับ เป็นเหมือนบ่อน้ำที่มีปลา อยู่ในนั้นแล้วก็น้ำแห้งขอดพร้อมที่ จะตายอ่ะ แต่พอได้รับคำอธิษฐาน ปุ๊บเหมือนน้ำใหม่ที่เทเข้ามาเติมอยู่ในบ่อแล้วปลานั้นดิ้นกระดุกกระดิกว่ายไปตามใจชอบของตัวเอง ก็รู้สึกว่ามันมีชีวิตเกิดขึ้น มันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ ที่ไม่เคยได้รับมาก่อน ในช่วงเวลานั้นจริงๆ และหลังจากนั้นนั่นก็ แสวงหาพระเจ้าด้วยการมานมัสการทุกวันอาทิตย์ แล้วก็มา ร่วม กลุ่มเซลล์กลุ่มบายที่เขามีกิจกรรม ก็ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น แล้วพระเจ้าก็ได้เข้ามา reset ชีวิตของนันในครั้งใหญ่ คือนัน ได้เปิดเผยตัวเองซึ่งในตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยนันจะปิดมาตลอดจะไม่อยากบอกใครมีใครพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนี่ก็พยายามจะหลบแล้วก็มีคนมาถามว่าทำไมถึงพูดภาษาญี่ปุ่นเป็น เราก็จะพูดเรื่อยเปื่อยแถไปเรื่อยแล้วก็โกหกที่สุดก็คือเข้ามาสู่ของการโกหกแล้วเรารู้สึกมันอึดอัด เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะก็ได้แต่เฝ้าอธิษฐานพระเจ้าว่า พระเจ้าลูกจะทำยังไงดี ลูกอยากจะเล่านะ แต่มันก็ไม่ใช่โอกาสที่จะไปเล่า คนโน้นคนนี้ที่ลูกอยากขอบที่พระเจ้าจะเปิดเผยชีวิตลูกจริงๆมีวันหนึ่งก็ได้เข้ามาฟังเทศน์มาเลยไปเข้า เซลล์ในกลุ่มเซลล์ก็เป็นกลุ่มเซลล์ ของผู้ที่เขาอยู่รวมกันเป็นชุมชนแล้วก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในนั้นก็อยู่สักพักครับมีหมอท่านหนึ่ง ท่านได้แบ่งปันเรื่องที่ ศิษยาภิบาลที่นี่เทศแล้วก็เอาไปย่อยกันในกลุ่มเซลล์ก็เขาก็พูด เรื่องชีวิตวัยรุ่น ซึ่งเราก็นั่งกันตรงข้ามกับท่านบดีท่านก็หันมามองเขาก็พูดกันหมดแล้วเขาก็ถามว่าชีวิตวัยรุ่นเป็นอย่างไรให้แบ่งปันกัน เขาก็หันมาหานันเป็นคนแรกเลย เขาถามว่าพี่นัน ชีวิตวัยรุ่นเป็นยังไงแล้วก็นั่งก้มหน้าร้องน้ำตาก็ไหลปบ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  ในใจก็คิดถึงว่าพระเจ้าใช่เวลาแล้วใช่ไหม ใช่แล้วใช่ไหม ก็เลยค่อยๆเล่าทั้งน้ำตาเล่าให้ฟังหมดเลยเปิดเผยทุกอย่าง พอหลังจากที่เปิดเผยปุ๊บรู้สึกมันโล่ง แล้วก็ไม่ต้องโกหกอีกแล้ว ย้อนกลับไปคือเราไม่มีค่าเลยเราไม่มีอะไรดีเราไม่มี ไม่คู่ควรกับสิ่งใดๆเลย แต่พอเราได้รับการปลดปล่อยตรงนี้ เหมือนกับ เราไม่เป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือพระเจ้ายกชูชีวิตใหม่ของเราจริงๆไม่มี เรื่องราวเหล่านี้เข้ามาในชีวิตในอีกเลยแล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงบาปเหล่านั้นอีกแล้ว เรารู้ว่าเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าและพระเจ้าก็ยกชูอย่างเต็มขนาดของพระองค์เราไม่รู้เต็มขนาดขนาดไหนแต่ว่ารู้ว่าพระเจ้าได้ใช้ชีวิตของนั้นอีกครั้งที่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต เพื่อที่จะมา เป็นพยานให้กับคนที่เจ็บปวดเหมือนเรา ตอนนี้ อยากจะบอกว่า ชีวิตของนัน ถูก reset ใหม่และถูกยกชูขึ้นจริงๆแล้วก็พระเจ้าก็ให้มากกว่าที่นันคิดและขอ ไม่ว่าจะเป็น งาน เงิน ที่อยู่อาศัย ชุมชนใหม่ และที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ที่นันอธิษฐานมาตลอดชีวิตของนันก็คือ นัน อยากให้ลูกสาว มาเป็นผู้เชื่อเหมือนนันและมารับใช้เหมือนนัน และนันได้คำตอบ เขาเพิ่งกลับมา อยู่ด้วยประมาณ2 เดือน แล้วก็เขาก็ลุกขึ้นตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาเอง จากวันนั้นเขาก็ ทำเหมือนที่เราทำอะไรบ้างเราก็เล่าให้เขาฟังเช้ามาทำอะไรเฝ้าเดี่ยวยังไงคุยกับพระเจ้ายังไงไปโบสถ์ยังไง เขาก็ทำเหมือนเราทุกอย่าง สิ่งที่นั้น ปรารถนาที่สุดคือสิ่งนี้ และอยากจะบอก พี่น้องทุกคน ที่ดูวิดีโอนี้ พระเจ้ารักเรา เหมือนอย่างที่เรารักลูกเรา เหมือนอย่างที่เราห่วงลูกเรา แล้วพระเจ้าก็เตรียมทุกอย่าง เพื่อเราจริงๆ แล้วก็ ตอนนี้ ชีวิต ครบบริบูรณ์อย่างที่พระองค์ให้ พระองค์สัญญาว่า พระองค์มาเพื่อให้ชีวิตและให้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ได้ให้แค่บางอย่าง พระเจ้าให้ครบจริงๆ ก็ลองดูค่ะ ลองมาชิมดูว่า ชีวิต ที่เดินไปกับพระเจ้า เป็นอย่างไร แล้ว ลองมา สัมผัสดูว่าการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูนั้นมีค่ากับเราแค่ไหน เพราะนั้นเป็นคนหนึ่งที่ได้รับสิ่งนั้นจริงๆ อยากจะบอกว่าพระเจ้ารักคุณค่ะ และคุณมีค่า ในสายพระเนตรของพระองค์เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะเจ็บปวด หรือคุณจะล้มเหลว ไม่มีใครเห็นค่าพระเจ้าเฝ้ามองคุณอยู่
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังหรือพูดคุย โทรหาเราได้ที่ 02-097-1900 หรือ Inbox ที่ CBNThailand